ไปดูบรรยากาศสดๆนะฮะคุณผู้ชมที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพราะวันนี้เนี่ยมีการเชิญคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
ค่ะ
มาให้ปากคำโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียกรับเงิน ยี่สิบ ล้าน ต้องขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมตัดสัญญาณไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยว่าแกจะพูดว่ายังไงบ้างกับไอ้เรื่องเรียกรับเงิน
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านเพื่อมาฟอกตัวออกโหนกระแสนี่เป็นการกล่าวอ้างและทำให้รายการเขาเสียหายด้วย
คุณฟิล์ม รัฐภูมินะครับแล้วก็ บอสปันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของคุณกฤษอนงค์นี่มีการพูดคุยกันและมีการพาดพิงมาถึงตัวผมเองแล้วก็รายการโหนกระแสนะครับว่ามีการเรียกรับเงิน ยี่สิบ ล้านนะครับเพื่อที่จะไปออกรายการโหนกระแสนะครับโดยใช้ถ้อยคำประมาณว่า สามารถที่จะเขียน บทหรือว่าเขียนสคริปต์เนี่ยให้ทางลงกับบอสพอได้ถ้าเกิดบอสพอมาออกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการ ติดต่อไปหาคุณฟิล์มโดยที่คุณกฤษอนงค์เนี่ยโทรไปแล้วก็ให้บอสปันคุยแล้วก็มีการบอกว่าได้มีการพูดคุยกับผมแล้วผมก็เปิดทางให้ นะฮะแล้วผมเองก็สามารถที่จะ ทำจากผิดให้เป็นถูกถูกให้เป็นผิดได้ก็สามารถที่จะแบบคุยได้หมดเลยนะฮะแล้วก็มีการเรียกเงินยี่สิบล้านนะครับ ซึ่งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มีการพูดออกมาเนี่ยผมถือว่าเป็นการที่ หมิ่นประมาทผมนะครับแล้วก็ เหมือนแบบ ไปไป ไปโกหกหลอกลวงคนอื่นนะเพื่อเป็นการกรรโชกทรัพย์ครับ
นอกจากคลิปที่เอ่อที่เรียกกับบอสปันแล้วเห็นบอกว่ามีของรัฐมนตรีท่านหนึ่งด้วย วันนี้ได้นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะเป็นเป็นคลิปลักษณะไหนคะ
คืออันนี้คงจะต้องให้เป็นรัฐมนตรีเป็นคนจัดการเองนะครับแต่ผมก็คงจะส่งคลิปนี้ให้กับทางรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้รัฐมนตรีเองเนี่ยเป็นคนที่ไปไป ดำเนินการนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นส่วนของรัฐมนตรีละครับ
การให้ปากคำวันนี้ดำเนินคดีกับใครบ้างครับ
เอ่อก็ทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณฟิล์มรัฐภูมิครับแล้วก็อีกคนนึงคุณกฤษอนงค์นะครับ
เป็นข้อหาอะไรบ้างครับ
ของผมเนี่ยเอาเป็นหมิ่นประมาทก่อนนะครับเอาเป็นหมิ่นประมาทเป็นประมาทก่อนแต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วเรื่องนี้ของของส่วนของของผมเองเนี่ย เอ่อเรื่องของคดีเนี่ยมันอาจจะมีช่องว่างสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็แต่อันไหนที่ จะไปแตะได้หรือกฎหมายไหนที่จะเข้าไปเกี่ยวได้เนี่ยผมเอาหมด
ตอนนี้เขามีการโทรมาแบบว่าพูดอะไรบ้างหรือยังคะหลังจากที่มีการแจ้งความเขาสำนึกผิดบ้างหรือยังคะ
หลังจากที่เขาได้มีการ สัมภาษณ์กับทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็แถลงข่าวในวันนั้นที่ช่องแปดนะครับ เขาโทรมาหาผมครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้โทรกลับนะครับส่วนเรื่องสำนึกหรือไม่สำนึก ตอบไม่ได้
คือตอนนี้ไม่อยากคุยใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่ไม่อยากคุยแต่ไม่คุยดีกว่านะครับเพราะไม่ไม่มีอะไรต้องคุยนะครับในส่วนของ กฎหมายเนี่ยผมตอบไม่ได้ว่าเขาจะไปจบลงตรงไหนแต่ความสัมพันธ์ของผมกับเขาจบแล้ว
วันนั้นคุณฟิล์มบอกว่าคือวันที่อ่าหนุ่มกรรชัยทราบว่าได้วันนี้ไปไปทำกันตรงไหน คุณฟิล์ม ตัวเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าก็ได้ขอโทษไป
ใช่ครับ
แสดงแต่ว่าความผิดตรงครั้งนี้นี่ดูเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะให้อภัยได้
อืมสำหรับ ตัวผมเองอ่ะ เอ่อเรื่องของการที่เขาที่ผมโทรไปผมโทรไปผมวัดใจเขาผมยอมผมผมวัดใจสามสามครั้งนะฮะครั้งแรกผมก็บอกว่าโอเคเนี่ยมีคนมาบอก มีคนมาบอกว่าฟิล์มไปทำแบบนี้ เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นแบบเงินที่เขาเสนอมาเองไอ้ทางนู้นมีคนเสนอมาเองผมไม่ได้ไปอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยผมวางไปครั้งที่สองผมก็โทรอีกคือหวังว่าให้เขาตั้งสติได้ก็ถามใหม่ เขาก็ยังพูดเหมือนเดิมจนครั้งที่สามเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆของคืนวันจันทร์ผมก็ โทรไปอีก แล้วผมก็บอกว่าเอ่อผมก็ตัดสินใจบอกว่าผมมาได้ยินเสียงหมดแล้วนะแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันมีคลิปอยู่ผมมีคลิปอยู่ในมือนะผมก็แค่บอกเออมีคนเปิดให้ฟัง แล้วผมก็เล่าให้ฟังเลยว่าในคลิปเนี่ยฟิล์มพูดยังไงบ้างฟิล์มขอเงินสดฟิล์มนี่ฟิล์มนี่ฟิล์มนี่ เขาก็ยังจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นการตัดต่อให้ดูเหมือนผมเองเนี่ยไป เรียกเงินเขา ซึ่ง สำหรับผมเองอ่ะผม ผมทำรายการมานานนะครับแล้วผมเองก็เอ่ออยู่กับ อยู่กับการสัมภาษณ์คนมาเยอะผมเห็นหลักฐานผมเห็นคลิปผมเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า คลิปที่ผมมีอยู่ในมือตอนนั้นเนี่ยยี่สิบเก้านาทีมันไม่มีการตัดต่อ ผมก็เลยตัดสินใจโอเคผมให้โอกาสถึงสามครั้งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทิ้งท้ายตอนตอนก่อนจะวางว่าบอกว่าโอเคถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นฟิล์มก็รับผิดชอบเอาเองแล้วกันนะคือผมก็สุดท้ายผมก็ผมก็บอกว่าผมอัดเสียงไว้ทั้งหมดนะ เขาก็บอกโอเคเขาเขายินดีเพราะว่าเขาก็รู้ว่าพี่ต้องอัด ผมก็โอเคก็ตามนั้นผมก็วางหูไปแล้วก็วันรุ่งขึ้นเอ่อก่อนพอวางหูเสร็จปุ๊บผมก็โทรหาทางทางทางพี่เต่าเลยเต่าจรูญเกียรติแล้วก็พี่เต่าก็ปรึกษาว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจะเอายังไงอะไรเงี้ยพี่คิดว่ายังไง พี่เต่าก็เลยแนะนำบอกว่าโอเคก็ควรจะต้องแจ้งความผมก็โทรหาทางทนายตุ๋ยเลยว่าเอ่อพรุ่งนี้ผมขออนุญาตให้ทนายตุ๋ยเนี่ยไป แจ้งความนะครับแล้วก็ส่งคลิปให้พี่ตุ๋ย แล้วก็ตอนเช้าก็ให้ทางฝั่งของ พี่ตุ๋ยส่งคนมาผมก็เซ็นเอกสารมอบอำนาจแต่งตั้งทนายแล้วก็ส่งให้พี่ตุ๋ยกลับที่ที่สอบสวนกลางแล้วก็แจ้งความวันนั้นเลย
ถามจริงๆค่ะคุณหนุ่มว่าวันนั้นน่ะวันที่คุณคุยกับเขาคุณโทรศัพท์กับเขาถ้าเกิดเขาตอบคุณว่าถามคำตอบคุณว่าผมเป็นคนพูดเองคุณจะทำไง
ถ้าเกิดผมผมคิดอยู่แล้วคือถ้าวันนั้นคืนนั้นเขายอมรับกับผมว่า ใช่ครับผมทำแบบนี้เองผมนี้ผมขอโทษนะพี่ผมแบบนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้ยอมรับความจริงมาตอนเช้าผมจะไม่เปิดคลิปนี้ แต่ผมก็จะให้ทางพี่ตุ๋ยเนี่ยมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อน และผมก็จะขอให้ฟิล์มเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มัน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 ก็คงเป็นแค่ความคิดของผมไงฮะว่าคนคนหนึ่งมันสามารถที่จะมีความคิดที่ดีได้แต่ในเมื่อสุดท้ายมันยังเป็นแบบนี้อยู่มันก็ต้องต้องแล้วแต่เวรแต่กรรมครับ
ถ้าหลังจากนี้เขาอยากจะหาช่องทางในการออกมายอมรับความจริง แล้วก็ยอมรับว่าสิ่งที่แถลงไปวันนั้นมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยเราจะให้อภัยได้ไหมหรือว่ามันทันไหมคะ
อย่างที่บอกแล้วครับคือ นับจากวินาทีนั้นที่วางหูกันไปเนี่ย เขาจะออกมาพูดอะไรเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วอย่างที่บอกครับว่า ในมุมของข้อกฎหมายผมไม่รู้จะไปจบตรงไหนแต่ความสัมพันธ์ของผมกับเขามันจบแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เอาแล้วครับผมผมไม่ชอบคนที่ทำอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเสื่อมทราม การไปใช้จุดอ่อนถึงแม้เขาจะเป็นผู้ต้องหาหรือจะเป็นคนที่กระทำความผิดจริงหรือไม่จริงเราตอบไม่ได้นะฮะแต่ที่แน่ๆคือการใช้จุดอ่อนของคนบางคนเนี่ยแล้วเข้าหาเขาแล้วไปใช้วิธีแบบนี้ ผมว่ามัน มันมันไม่แฟร์มันมันไม่ถูกต้องนะ
ทางคุณ
คุณหนุ่มครับวันคุณกิตอนงค์ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนกับว่าเขาเหมือนเขาอ้างว่าเขายังเหมือนกับจะไม่ให้กรรโชกทรัพย์คุณหนุ่มคิดยังไงบ้างครับ
กฤษอนงค์อะค่ะ
ก็เขาอยากจะพูดอะไรก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปในรายการของพี่ยุทธนะว่าผมเชื่อประชาชนเนี่ยรวมถึงตัวผมเองก็ไม่ได้กินหญ้า คือพวกเรากินข้าวครับเราไม่ใช่ควายเราไม่ใช่วัวเรามีสมองเรามีสามัญสำนึกเรามีวุฒิภาวะเรารู้ได้ครับว่าอะไรมันคืออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณออกมาพูดคุณจะกลายเป็นคุณจะกลายเป็นตัวตลกด้วยซ้ำไป
ทางคุณกฤษอนงค์ก็มีการบอกว่าไม่ได้เป็นการกรรโชกหรือตบทรัพย์แต่เป็นการวางแผนอย่างนี้ค่ะคิดคิดว่าแบบฟังขึ้นไหมคะแบบนี้พี่หนุ่มคิดยังไง
คุณตีคำว่าคุณตีความคำว่ากรรโชกอยู่ตรงไหนแต่สำหรับผมถ้าเกิดผมฟังเนี่ยการที่คุณไปบอกเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบเนี้ยกรรชัยเนี่ยเขาชี้ผิดชี้ถูกเลยนะเดี๋ยวซวยเลยนะโดนอย่างนี้นะคุณคิดว่ากรรโชกไหมคำนี้ คนที่กำลังกลัวอยู่เขาต้องตกใจ เขาตกใจก็ต้องทำยังไงก็ยอมที่ต้องจ่ายหรือเปล่า คือเรียกพยายามกรรโชกไหมหรือคิดว่าตีตีในเมื่อคุณก็มีบริษัทกฎหมายคุณก็มีทนายอยู่ในมือคุณไปถามทนายคุณดูก่อนว่าสิ่งที่คุณพูดมาไปถอดทีละคำดูนะครับว่าคุณกรรโชกหรือเปล่าหรือเขาเรียกว่าอะไรผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ขอรบกวนย้ำข้อหาที่ดำเนินคดีกับทั้งสองคน
ณวันนี้ในส่วนของผมก็คือหมิ่นประมาทก่อนครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าถ้าช่องทางทางกฎหมายทางไหนก็ตามแต่ที่จะมีช่องที่ผมจะเอาผิดได้ผมเอาทุกช่องทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความดำเนินคดีหรือจะฟ้องเองผมกำลังพิจารณาอยู่ให้พี่ตุ๋ยเป็นคนพิจารณาดูครับ
ตอนนี้มีใครมาให้ข้อมูลเพิ่มไหมคะว่าแบบมีการเรียกอะไรแบบนี้
อะไรนะครับ
มีใครมาให้ข้อมูลเพิ่มไหมคะว่ามีการเรียกรับเงินโดยการอ้างพี่หนุ่มแบบนี้ค่ะ
เอ่อตอนตอนนี้ในกรณีของสองคนนี้ยังไม่มี นะครับ แต่ก็เชื่อว่า ส่วนอื่นๆที่ที่ คนที่เคยโดนกระทำผมเชื่อว่าวันนี้ก็อยากผมก็อยากจะเรียกร้องให้หลายคนที่โดนทำแบบนี้ออกมาเลยครับ คือคุณไม่ต้องอายคุณไม่ต้องรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันน่าตลกหรือเปล่าไปโดนคนคนหนึ่งคนสองคนที่ไปเอ่อเอาเงินคุณมาด้วยวิธีการที่มันแบบแบบนี้อะไรเงี้ยอย่าอายเลยครับออกมาเลยครับคืออย่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆผมว่ามันมันเป็นอุทาหรณ์ที่ดีฮะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดว่าคุณจะออกมาแล้วก็ช่วยสังคมมันมันดีขึ้นนะถึงแม้มันจะเน่าเฟะขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่า ถ้ามันพยายามช่วยกันผมว่ามันก็พอจะไปได้นะ
ขอย้อนไปถึงเรื่องที่บอกว่าจะเอาเต็มที่นี่คือจะเรียกค่าเสียหายฝ่ายเขาด้วยไหมคะ
คือ
ทำให้ชื่อเสียงเราเสีย
คืออันนี้กำลังปรึกษากับทางทนายอยู่กับฝ่ายกฎหมายอยู่นะครับเดี๋ยวขอเวลาผมสักนิดนึงแล้วกันเรื่องนี้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่ากฎหมายที่จะไปแตะได้ในมุมของความเสียหายของผม
เป็นยังไงคะชัดเจนมาก
ชัดเจนไหม อ่า
พี่หนุ่มกรรชัยออกมาทีเดียวนี่ถือว่าชัดเจนทั้งเรื่องของการแจ้งความหมิ่นประมาทสองคนด้วยกันนะคุณผู้ชมก็คือคุณฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็คุณกฤษอนงค์นะคะแต่ถ้ามีช่องทางไหนๆที่จะเอาผิดได้เพิ่มเติมเนี่ยแน่นอนว่าพี่หนุ่มจัดแน่นอนและในขณะเดียวกันเรื่องประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างฟิล์มรัฐภูมิกับพี่หนุ่มบอกจบแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ อืม มันจบตั้งแต่
พอให้โอกาส
วันที่คุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายแล้วคุณไม่ยอมรับ
ใช่ ใช่ให้โอกาสแล้วแต่ไม่ยอมพูดความจริงไม่งั้นจะไม่เปิดคลิปสุดท้ายคลิปมันเปิดจริงๆไง
อ๋อ อืม
จะทำยังไงได้ล่ะ
ให้โอกาสแล้ว
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย